มันๆครับมันๆ ดูเสียบินครับจะวิ่งเกียร์สี่ให้ดู เอาดินคันสะครับ ตักแบบ ง่ายๆเลยครับประหยัดประหยัดเลย สายฝนครับ ยืนบนข้างหลังครับ สีสีสี <laughs> ของแท้มันต้องอย่างนี้ <laughs> มันมันมันเอ้ย ดีแม่ เห็นว่า มันยังไปขึ้น เป็นตาได้หลายเนี่ยไปเนาะ <laughs> ดากแตกเหียซะ <laughs> คันนี้คุ้นๆไหมครับว่าใครขับนะครับพี่หลงวันนี้ สารวัตรครับผม วันนี้ เอ่อ ไม่ได้ไปทำธุระนะครับ ช่วงนี้เดินเรื่อง จะไปต่างประเทศนะครับก็เลย บางวันก็ว่างบางวันก็ไม่ว่างนะครับบางวันไหนมาว่างก็ได้มาขับรถนะครับ สำหรับกัปตันสารวัตรนะครับ บางวันก็อาจจะได้ขับแมคโครบางวันก็อาจจะได้ขับรถไถครับบางวันก็ขับรถดั้มครับผม แล้วแต่ <laughs> แล้วแต่หน้างานครับ โอ้ ก่อนที่ดินเฮียเลย งานทอยครับ เสร็จไปแล้วแปลงหนึ่งครับเหลืออยู่แปลงหนึ่ง <laughs> เอาแม่ได้มึงได้มสามอ่ะ <laughs> ถ้าทางดีมันวิ่งได้ก็วิ่งเลยครับผม ตะเปียดเป็นอย่างน้อยตะเปียดนะ <laughs> จวดครับ สายจวดของแท้ <laughs> ขนาดรถวิ่งสามคันนะครับ รถดั้มก็ วิ่งจวดๆนะครับ งานทอย รถแมคโครยังได้รอนะ นี่ครับ แมคโครยืนข้าง ถ้าได้ยืนข้างบนแบบนี้ ยืนตักแบบนี้นะครับผม ได้เร็วครับ ตักได้เร็ว <laughs> อืม เสียบินมากครับนะ ขอสี่ ขอสี่ <laughs> แรงแค่ไหน แรงแค่ไหน แรงวะ แรงวะ <laughs> โอ้นะ ของแท้ ของแท้ อืม ใช้เวลาเที่ยวละ หนึ่งนาที <laughs> อืม จะไปซาน้ำให้น้องมาสีกบินให้นะครับ อืม งานที่เทตรงนี้ครับ ดินแข็งดีครับ เวลาที่วิ่งอยู่ตรง ใช้เวลาไม่นานหรอกครับ วิ่งระยะทาง แบบธรรมดาธรรมดาครับตะเปด ได้แค่เกียร์สองครับ
สวัสดีกันอีกคลิปค่ะ วันนี้วิ่งงานทอยค่ะ แปลงที่สองค่ะ โอ้โห โซเฟอร์ของเราครับวันนี้ ทำถนนค่ะ ทำถนน ตัดคู่แท้ค่ะ เกตทางค่ะ วิ่งไม่ไกลค่ะ วิ่ง งานทอยค่ะ วิ่งกัน อย่างเมามันเลยค่ะวันนี้ โอ้โห แปลงที่สองของวันนี้ค่ะ งานทอยทั้งนั้นค่ะ ไปค่ะไป จวดขนาดค่ะเสียสุบินมื้อนี้ โอ้แลนเอาค่ะค่ะงานพ่อยค่ะโอ้โห ไปค่ะพวดค่ะ โดดไปเลยค่ะโดดไปเลย <laughs> จวดขนาดค่ะจวดขนาด โซเฟอร์รถไถของเราก็จวดขนาดครับ โอ้พ่อเราติเจ้า แต่งทางให้เพื่อนพ่อแล้วค่ะ ขั้นคู่สะค่ะมื้อนี้ จวดขนาดเล่นวะ ครับรถไถยางเมามันเล่นวะ
เฮ็ดทางให้แล่นเกียร์สี่เลย
<chuckles>